สวัสดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเป็นการทำตัวของแมงปอนะคะ ซึ่งตอนที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำปีกแมงปอแบบนี้นะคะ ครบแล้วนะคะ ทั้งสี่ชิ้นนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเข้าตัวแมงปอนะคะ ซึ่งจะมีชิ้นชิ้นส่วนนะคะ การทำแมงปอก็จะมีตานะคะ ใช้ตาสองลูกนะคะ แล้วก็มีดิ้นข้อที่เราดึงยืดไว้นะคะ แล้วก็มีเข็มกลัดนะคะ ในการที่จะทำตัวแมงปอนะคะ ต่อไปพี่แอลเราจะเข้าตัวแมงปอกันนะคะอ่าเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะการเข้าตัวแมงปอนะคะครั้งแรกนะคะที่ว่าเราได้มาสี่สี่ใช่ไหมคะอันนี้เราจะมาเข้าเป็นคู่นะคะ
สี่ชิ้นค่ะ ค่ะ
ตัวนะคะถ้าเราเป็นก้อนนะคะ
นี่นะคะ
มันจะไม่สวยค่ะ เพราะฉะนั้นการทำนะคะเราจะต้อง พันไว้สักสองสามรอบนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ให้มันอยู่ จากเมื่อกี้สี่ใช่ไหมคะอาจารย์มน มันก็จะเหลือสอง
จะเป็นสองคู่นะคะ
ค่ะจะเหลือสองเหลือสองนี่เราจะเอามาประกบกันนะคะ
ค่ะ
เอามาประกบกันนะคะเพื่อให้ได้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ใช่ค่ะได้เป็นตัวของแมงปอเอาเป็นปีกก่อนนะคะเป็นปีกก่อนค่ะ
จะได้เป็นปีกค่ะเป็นปีกก่อน นะคะ ค่ะจากสองเรามาเป็นสี่เป็นสี่นะคะอาจารย์
ด้วยกันเลยค่ะ
เราจะมาปิดเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ หลังจากที่ว่าเราบิดมาเป็นเกลียวอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะแยกนะคะอาจารย์เราแยกเป็นซ้ายออกขวานะคะอันนี้เราก็จะลากลงมานะคะ
แยกเป็น กับขวา ค่ะ
ปีกล่างปีกบนเราจะจับแยกนะคะปีกล่างปีกบน ปีกล่างปีกบนมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะหักนะคะ
บิดกลับลงมาค่ะ
บิด กลับลงมา
ค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ค่ะนะคะ
ค่ะแล้วต่อไปนะคะคราวนี้เราจะทำตัวนะคะ ปีกเราได้แล้วนะคะเราวางไว้เลยนะคะตัวนะคะเราจะใช้ดิ้นข้อที่เราเคยตัดเอาไว้นะคะดึงยืดนะคะเราจะต้อง ข้างออกนี้นะคะเราจะต้องดึงให้ตึงเลยนะคะ
ดึงให้ตึงเลยค่ะดึงให้ตึงเลยนะคะ
ตึง ดึงให้ตึงนะคะ
ให้ตึงเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ ตาเข้าไปนะคะหากว่ามันยังเป็นข้อๆอยู่เนี้ยตาจะใส่เข้าไปไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ครั้งนี้นะคะอาจารย์เราจะมาทำเป็นตัวสีทองกันดีกว่านะคะ
อ่า ค่ะ นี่นะคะเราใช้สีทองใช้กี่เส้นคะพี่แอล
สีทองนะคะเราก็จะใช้สองเส้นขั้นตอนแรกนะคะดิ้นนี้นะคะเราต้องตัดนะคะตัดให้ได้ประมาณ
หน่อยเดียวค่ะนะ
สองมิลได้
อ่านิดเดียวนะคะ
ค่ะนิดเดียวเองนะคะ นี่นะคะค่ะ
เนี่ยนะคะ อ่าเนี่ยค่ะตัดแค่นี้นะคะนิดเดียวนะคะ
นิดเดียวค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้เราจะมาใส่นะคะมาใส่ตากันนะคะ ครั้งแรกเราก็ต้องใส่ตาก่อนนะคะใส่ลงไปข้างซ้ายหนึ่งเมตร การใส่ตานี้นะคะอาจารย์ลวดดิ้นข้อมันจะใส่ยากเพราะฉะนั้นนะคะเราควรจะตัดปลายค่ะ
ตัดออกสักนิดนึง
ตัดปลายออกสักนิดนึงนะคะ
ค่ะแล้วก็ใส่ตาเข้าไป
แล้วก็เราก็จะใส่ตาตานี้ตาเราจะเรียกว่าเม็ดคริสตัลนะคะ
ค่ะใช้เม็ดคริสตัลนะคะ
เราก็ ใช่ค่ะในเมื่อเราใส่ตาเข้าไปแล้วค่ะนะคะหนึ่งเม็ด
ต่อไปเราใส่ดิ้นโปร่งค่ะที่เราตัดไว้เมื่อกี้
ต่อไป ดิ้นโป่งนะคะ ประมาณ
นิดนึงนะคะ
หนึ่งนี่ค่ะใส่กั้นกลางนะคะกั้นตรงกลาง
ค่ะแล้วก็ใส่ตาอีกเม็ดนึง
ใส่ อีกเม็ดหนึ่งนะคะ
เอา
ให้ปลายข้างล่างนี้เท่ากันนะคะ
กัน ส่วนบนไว้ที่เป็นตากับ
เป็นตา
ที่เราใส่ตาทั้งสองข้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็จะบิดนะคะ หลังจากแบบนี้แล้วนะคะเราจะมาพันตัวกันตัวนะคะ เราใช้สองเส้นเหมือนกับที่เราพันปีก
ใช่ค่ะ
แต่การพันปีกของเรา
ดึงยืดแค่หน่อยนึงไม่เยอะมากนะคะ
ค่ะส่วนการทำตัวเราสามารถดึงยืดได้เยอะ
ดึงยืดได้เลย
ค่ะ
ดึงยืดให้เป็นเกือบเป็นเส้นตรงได้เลยนะคะ
ค่ะ ดึงยืดดึงยืดได้นะคะเราก็จะพันจากโคนมันที่
ใต้ลูกตานะคะ
เราจะพันข้างบนให้ลูกตาเนี่ยให้มันนูนขึ้นมาก่อนนะคะอาจารย์เราก็จะพันพันแล้วก็เราก็จะไล่ลงมานะคะ เราจะพันลงมาประมาณครึ่งเซนได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็พันกลับขึ้นไป
ส่วนนี้นะคะเนี่ยค่ะจะช่วงที่ใต้ตาตรงนี้ค่ะจะหนานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเราพันเสร็จแล้วเราเราพันไล่ลงมานิดนึงนะคะแล้วก็พันกลับขึ้นไปนะคะเพื่อให้ช่วงที่อยู่ใต้ตาเนี่ยมีความหนาหน่อยนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะเราใส่
ไปนะคะเราก็จะเอาปีกที่เราทำเอาไว้แล้วที่เราพับมาไว้สี่ชิ้นนี้นะคะ
เพื่อจะ
เราจะเอามาวางทาบนะคะ วางด้านบนปีกนะคะ
บนปีก
แล้วก็เราก็จะพันนะคะระหว่างตัวกับปีก
พันให้ยึดติดกันนะคะระหว่างที่เราทำตัวตรงนี้ค่ะกับปีกช่วงบนใช่ไหมคะพี่แอลอาจจะต้องพันสลับไปสลับมานะคะเพื่อให้เขามีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะคะถ้าไม่ถ้าเราพันอยู่ที่เดิมครั้งเดียวอะค่ะมันอาจจะทำให้เลื่อนได้ขยับได้นะคะ
ใช่ค่ะ สลับมา ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะพันไล่ลงมานะคะลงไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะเราจะไม่พันเป็นก้อนนะคะ หลังจากนั้นเราได้มาอย่างนี้นะเราก็ตัดค่ะ
ค่ะ นะคะได้ขนาดตามที่เราพอใจแล้วเราก็ตัดดิ้นโปร่งที่เราใช้พันนะคะพันตัวนะคะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะส่วนเกินนะคะอาจารย์ส่วนเกินเราก็เอากรรไกรเลยนะคะ
ออกเลยค่ะ
เอากรรไกรนี้ตัดออกเลยนะคะ
อ่าต่อไปดัดใช่ไหมคะ
เราก็จะดัดให้มันขึ้นมา
ดัดส่วนปลายนิดนึงนะคะ
ส่วนส่วนตานี้นะคะเราก็หาอะไรถ้าเกิดคนเล็บยาวนะคะจะเราก็จะมาจิก
ตรงกลาง
ตรงกลางค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเราจะมาจิกตรงกลางไว้นะคะ ให้มันเข้า
ให้ลงระหว่างตาด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ
ให้มันลงเข้าไปนะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะเป็นทำการติดเข็มกลัด
ติดเข็มกลัดแต่ว่าตอนนี้เราจะใช้วิธีใช้ดิ้นนะคะในการพันค่ะ
ในการ ค่ะ เราก็จะเอาดิ้นนะคะ
ดิ้นสีที่เราใช้ทำตัวเมื่อกี้นะคะก็พันกับเข็มกลัดได้เลยค่ะ
ค่ะเอาแมงปอนี้นะคะทาบ ที่เข็มกลัดนะคะแล้วเราก็พันนะคะ พันปิดไปเลยนะคะ พันจนโอเคเป็นที่พอใจของเราแล้วเราก็ตัด
นะคะ
ค่ะ ตัดดิ้นโป่งนะคะดิ้นโป่งที่เราใช้พันเนี่ยค่ะตัด
ส่วนปลายของดิ้นเราก็ซ่อนไว้ด้านในนะและขั้นตอนการทำแมงปอนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะและแมงปอที่เราทำอันนี้นะคะเราสามารถที่จะนอกจากเราทำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อนะคะเราสามารถที่จะทำเป็นกิ๊บติดผมนะคะหรือว่าเป็นต่างหูก็ได้นะคะซึ่งเราสามารถที่จะเลือกขนาดเลือกเลือกสีสันนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะสีต่างๆที่เรามีนะคะตามรูปแบบตามความต้องการที่เราจะเอาไปใช้งานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ